เด้งเด้ง
นี่ครับแม่แม่คูณกำลังสิออกแล้วเด้อครับเด้อ ออกมา เล็บ ดังออกมาแล้วขาหนาออกมาแล้ว
ย่างอยู่แล้วแม่น่ะ
ยังยังดูอะไรลูกนอนก่อนนอนก่อนเร็ว นอนนอนแม่เบิ้งเดี๋ยวจะไปทางพุ่นทำมันมืด มานะพี่ลุงมา
เอาเด้อจ้ะเด้อ
นี่มาไก่ไฟหลายยุ่งมันกัด
เอาผมให้ดี ยุ่งก็ยุ่งอีดี
เอาลูกเอา
เดินเดิน
อืดเร็วนี่ไว้เร็วเร็วเร็วใกล้แล้ว
ไปแล้วนะเอาไปเด้งเด้ง เด้งเด้งบาดเดียวก็กลัวออกมา เด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้งเร็วเด้ง เด้ง เด้ง เด้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป่านนี้ มาแล้วเออออกมาลูกออกมาเออ มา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  ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับออกมาแล้วเด้อครับเด้อ เป็นผู้สาวครับ
เว้ย
ผู้สาว
น้อยๆ
อืม
เล็บเล็บเลยสิบ่งามในบ้านเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม อืมตุ่มแม่มันมีไงอยู่เนาะ
อืม
เอื่นเจ้าของมันบ้านนี้
อืม
ปลุกเจ้าของมัน
นี่นะครับ มาแล้วอ้าวเออสำนีก่อนด้วยครับนี่
อ๋อ
ผู้ผู้สาวครับผู้สาว
หัวบ่เลี้ย
มันบ่หอดมันบ่หอดเออปวดให้มันจังหน่อยเลย
เอา
เอา เอา เอาเอาอีหละเอาเลื่อนยืนเอาเอาหนึ่งสอง เอาบาดนี้เราไม่สิได้เอาเอา
ยังไม่อยู่เด้เนาะ
เอาตั้งใจอีหละตั้งใจเร็ว ทำสมาธิดีๆ เออ
เอาเลี้ยบ้านเตอเลี้ย
เลี้ยหัวมันเด้อ
เออเลี้ยงกันเออ
แม่นเลี้ยแข็งไว้จัง
แข็งไว้แม่นเลี้ย
เอาเวลายืนเร็วยืนยืนเอาอีกบาทหนึ่งโยอีกบาทหนึ่ง
การการบ่ทัน
โอ้ขวัญอยู่ตำแหน่งดีอยู่ขวัญ ขวัญอยู่หัวไหล่ทั้งสองข้างเลย
คือกันกับอีถนนเกิด
ขวัญหาบเงินหาบทอง ตั้งใจลูกตั้งใจอีกเทีนึง ลุกขึ้นไปกินนมเร็ว บึด บึดนึงเออได้แล้วเอาเอา ได้แล้วได้แล้วใกล้แล้ว ค่อยๆไป
อยากเสียเงิน
มันสิไปจำไว้เด้มันเทไปยังข้างนั้น
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ขาเรายาวเสือขึ้นเนาะ
มันขาเงาเติบ
เตี่ยขึ้นเมียดอก
บ่สิได้พออยู่ ให้มันได้พอหล่น ใหญ่ดี ตัวเมียแห่งตัวใหญ่แห่งคักเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนี่ ตายมาสิฮอดบักมอดแต่บัด
ไม่ลูกดีเด็ด
มาให้ดูดีแท้ซั่นเด้
ก็เบิ่งอยู่ล่ะหมู่นี่ก็จ้า ที่ตัวใหญ่คือนั่นวะ
เออ
ของหมูแต่เขียว
อ๋อ
เรื่องไล่ๆกันเลยเนาะ มันไปเขียวมาเชิงเนี่ย กับหมู่นี่
ไล่ๆกัน
ไล่ๆกันบ่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นโทรมาแต่มื้อเช้านี่ นี่แหละครับสมาชิกใหม่ครับ ออกมายืนออกมาแลนออกมากินนมแล้ว เพิ่นมีความรู้สึกว่าเพิ่น เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็แลนคักแลนแน่นี่ สมกับนอนขดอยู่ในท้องตอนบ่โดนออกมาบ่ค่อยอยากนอนเลยครับมีแต่ย่างกับ มีแต่ย่างกับยืนกับแลนนี่นะ ตาแต้มแก้มจ้ำครับ ข้ออ่องทุ่งทองขาว มีขวัญเด้อครับเด้อขวัญหัวไหล่ครับหาบเงินหาบทอง นั่นแหละครับ เพิ่นกำลังเศร้าเมื่อยอยู่ว่าหันเพิ่นก็แล่นเล่นอยู่นี่
เอา
แอะแอะแอะมานี่มา นี่พาไปเบิ่งไกลๆทางพุ่น นี่นะครับเพิ่นเพิ่นยอมเพิ่นสิอ้าปากจังปางควาย เอ้าเอ้า น้องกำไรบ่นี่แม่นบ่ น้องกำไรลูกแม่คูณหรือว่าน้องเพิ่มพูน น้องอะไร ครับ พระในวัดส่วนสูงครับให้เพิ่นนั่นจักหน่อยซะก่อน เอาอืม เออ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  บ่ย่านบ่หวงดอก บ่ได้มาเฮ็ดหยังบ่ได้มาเฮ็ดหยัง แม่เราหวงครับแม่เราสิออกอาการหวง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ่องอ่องขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับนี่อ่อง สองอ่องอยู่ เออ ก็จะเป็นมาบังกันให้เนาะให้เบิ่งผู้สาวนี่นี่ เอ๊ะเอ๊ะ
กินยาวะ
เอ๊ะ
ฮะ กินไหมอ่ะ พูด
เบิ่งหลบแน่หลบแน่พอสิถ่ายรูป
เลย พูด กินยาบ่ กินยาเร็ว
นี่ครับ
เร็วเร็ว
ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งแม่เพิ่นหวงหน่อยมาบังไว้ล่ะครับนี่
เร็วกินยาไป